โหมด manual นะครับ จะสั่งงานด้วย Selector Switch โหมด Auto นะครับ จะสั่งงานด้วยเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการใช้งานตู้คอนโทรลควบคุมมอเตอร์ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ หลอดไฟแสดงสถานะการทำงานนะครับ Power On Overload Selector Switch นะครับ โหมดการทำงาน Manual Off Auto ส่วนอุปกรณ์ภายในตู้คอนโทรลนะครับ เบรกเกอร์ ฟิวส์ Magnetic Contactor Overload Relay Terminal นะครับสำหรับต่อสาย และเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ โหมด Manual นะครับ จะสั่งงานด้วย Selector Switch โหมด Auto นะครับ จะสั่งงานด้วยเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ สาย main นะครับ จะมาเข้าตู้คอนโทรลจุดนี้นะครับ line neutral และก็ ground จุดนี้นะครับ สาย main จะมาเข้าที่ terminal ส่วน terminal จุดนี้นะครับสำหรับต่อเข้าหาตัวมอเตอร์ line neutral และก็ ground นะครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ on breaker เมื่อเรา on breaker นะครับ หลอดไฟหลอดสีแดงนะครับ ก็จะแสดงสถานะมีไฟจ่ายให้ตู้คอนโทรลนะครับ เมื่อเรา off breaker นะครับ หลอดไฟก็จะดับนะครับ on breaker แสดงสถานะมีไฟจ่ายให้ตู้คอนโทรล มอเตอร์หยุดการทำงาน ต่อไปเรามาลองโหมด manual กันนะครับ บิด selector มาโหมด manual หลอดไฟแสดงสถานะการทำงานของมอเตอร์นะครับ magnetic ทำงาน มอเตอร์ทำงานนะครับ หลอดไฟหลอดสีเหลืองหลอดนี้นะครับ จะแทนเป็นมอเตอร์ครับ off มอเตอร์หยุดการทำงาน manual มอเตอร์ทำงานนะครับ หลอดสีเขียวนะครับ แสดงสถานะการทำงานของมอเตอร์ off หยุดการทำงาน ส่วนโหมด auto นะครับ จะสั่งงานจากเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติตัวนี้นะครับ เครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติตัวนี้นะครับ สามารถตั้งโหมดการทำงานได้ถึง สิบหก โหมดการทำงานนะครับ เราจะมาลองโหมด manual กันนะครับ ของเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติ ตอนนี้อยู่ตำแหน่ง off นะครับ auto กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็น on ครับ มอเตอร์ทำงาน หลอดไฟแสดงสถานะการทำงานของมอเตอร์นะครับ off หยุดการทำงาน manual สั่งงานจาก Selector Switch Off หยุดการทำงาน Auto สั่งงานจากเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้นะครับสามารถตั้งเวลาการทำงานได้ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละท่านนะครับว่า จะให้ทำงานตอนกี่โมง หยุดทำงานตอนกี่โมงนะครับ โหมด manual นะครับ สั่งงานจาก Selector Switch มอเตอร์ทำงาน magnetic ทำงานนะครับ หากมีกระแสเกินในตัวมอเตอร์ Overload ก็จะตัดการทำงาน มอเตอร์หยุดการทำงานนะครับ หลอดไฟหลอดสีเขียวนะครับ ก็จะไม่สว่างนะครับ หลอดไฟหลอดสีเหลืองก็จะสว่างแทนนะครับ หลอดสีเหลืองหลอดนี้นะครับ จะแสดงสถานะ Overload ตัดการทำงาน มอเตอร์หยุดการทำงานนะครับ Off เราจะไม่สามารถสั่งงานจาก Selector Switch ได้นะครับ ทั้งโหมด Manual และโหมด Auto นะครับ Overload ตัดการทำงานไม่สามารถสั่งงานจาก Selector Switch ได้นะครับ เราก็ต้องหาสาเหตุนะครับว่า Overload ตัดการทำงานเนื่องจากอะไร ถ้าเราหาสาเหตุเจอแล้วนะครับ กดปุ่ม Reset ที่ตัว Overload ปุ่มนี้นะครับ กด Reset มอเตอร์ทำงาน Off หยุดการทำงาน Manual ทำงาน Auto นะครับ สั่งงานจากเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ Off หยุดการทำงานทั้ง Manual และ Auto Manual สั่งงานจาก Selector Switch นะครับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ